จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง ยังตลกโมเมนต์เมื่อกี้ที่โอปป้าเทแล้วโวยวาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดี ช่องที่จะมาชวนทุกคนทำอาหารเกาหลีทานเองนะคะ แต่วันนี้เราจะมากินอาหารไทยค่ะ เอ๊ะ ทุกคนอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋อยู่นี่เอง โห เส้นบังมิดเลยทุกคน มาค่ะ วันนี้คือราดหน้าหมี่กรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำนะ เพราะว่าเราอยากให้เส้นเนี่ยมันยุบตัวแล้วเราจะได้เจอกันนะคะ โอปป้าเทเลย จะรอดไหมนะ ในจินตนาการนะคะ ก็คือกะว่าเทปุ๊บ ก็คือจะต้องยวบนะ
야야야. 오.
โอเค เฟล
요요요요.
หลังจากที่พังไม่เป็นท่านะคะ ก็ว่าแล้วว่ามันต้องไม่สำเร็จนะ เพราะว่าจานมันเล็กไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเน้นสนุกสนานชั่วครู่ หกก็เลอะเช็ดเอานะคะ ไม่ได้เสียหายมาก มาทานข้าวกันค่ะ กับวันนี้นะคะ ราดหน้า ต้องใส่พริกนะ นิดนึงดีกว่า มันจะได้รสชาติแซ่บๆนะคะใส่ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวค่อยเพิ่มเอา แล้วก็มีพริกน้ำส้มค่ะ ตามชอบเลยนะ มา โอปป้าทานข้าวกัน อาจจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราเน้นทำเมนูที่เราอยากกินนะคะ จริงชามมันใหญ่มากเลยนะทุกคน ไม่ใช่ชามเล็กๆเลยนะ เป็นหมูใส่คะน้าแล้วก็บรอกโคลีค่ะ
야.
ไม่ได้กินนานแล้ว หมี่กรอบ
음. 음.
ว่าจะใส่น้ำส้มไม่ใส่ดีกว่า กลมกล่อมอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวไว้ใส่ตอนแก้เลี่ยน ชอบกินราดหน้าเส้นอะไรกันคะ จริงๆแฟก็ชอบกินทุกเส้นนะตอนทำออกมาจากบ้านแม่ถามว่ากินกี่คนเหรอ หมูใช้สันในก็เลยนุ่มค่ะ You want to put vinegar?
I want the chili inside. Thank you.
วันนี้กินแบบบ้านๆไม่เน้นจัดจานสวยนะคะ เส้นนี่ก็ทอดเองค่ะ ช้อนใหญ่มากจนทำเป็นถ้วยได้ค่ะ เหี่ยวนิดนึง อันนี้ใช้เส้น2แพรค่ะ กินแบบสะใจเยอะมาก ไปสิ งงว่าทำไม โอป้า เผ็ดตรงไหน พริกป่นแม่ตำเผ็ด แม่คั่วเองตำเองค่ะ แต่วันนี้ดูในกล้องอะเข้าใจเลย พอเรากินอาหารที่มันไม่ได้มีสีแดง เป็นอาหารจืดๆแบบนี้ ถ่ายออกมามันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยน่ากินนะ เข้าใจละ ทำไมเขาถึงเน้นกินยำกัน ก็หวังว่าเมนูราดหน้านี้จะทำให้ใครบางคนอยากกินราดหน้าขึ้นมาบ้างนะคะ ยังตลกโมเมนต์เมื่อกี้ที่โอปป้าเทแล้วโวยวาย ไม่รู้ฝ้ายไปคิดได้ยังไงว่ามันจะออกมาแบบสำเร็จ จานก็แคบ ถ้วยก็แคบ เห็นอย่างเงี้ย ถ้วยใหญ่มากเลยนะ สองฝ่ามือ It's not a small plate. It's just like not big enough for these things. But it's funny to see your reaction like yeah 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 yeah. เมนูเนี้ยจำได้ว่าสมัยเด็กเนี่ย ใน
아이씨.
ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยก็คือต้องขับรถออกไปเนี่ยก็จะมีร้านดังนะคะ แถวรามคำแหง กินเป็นแบบมื้อดึก พ่อก็จะชวนกินนานๆทีนะ ไม่ได้กินเป็นข้าวเย็นนะ กินเป็นแบบ3 ทุ่มอะไรเงี้ยเขาเปิดตั้งแต่เช้ายันดึกอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆก็รู้สึกว่า เอ้ย หมี่กรอบเนี่ยแหละ กินแล้วมันเบาที่สุด นึกว่ามันจะผอมนะ ตอนเด็กก็ไม่รู้ไง ที่ไหนได้หมี่กรอบนี่แบบตัวดีเลยนะ ทอดน้ำมันแบบ ต้องทอดน้ำมันท่วมๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เมนูราดหน้าหมี่กรอบนะ ถึงตอนเทจะไม่สำเร็จแต่ว่าออกมาอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำเองชมเองนะ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามดูคลิปของเราสองคนเหมือนเดิมค่ะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you next time อันยอง
안녕.